ที่เที่ยวที่ไหนที่จะมีปราสาทหนึ่งในสามของญี่ปุ่น มีพระนอนขนาดเท่าเครื่องบินจัมโบ้เจ็ดสี่เจ็ด มีกันดั้มขนาดใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่น และมีพิพิธภัณฑ์กันดั้มสำหรับผู้ที่ชื่นชอบ มีวัดด้านการเรียนที่ทุกคนมาขอพร มีวัวศักดิ์สิทธิ์ที่เด็กๆมาขอพรด้านการเรียน และมีหมู่บ้านกลางภูเขาที่สวยงาม และจะเป็นที่ไหนไปไม่ได้เลย ถ้าไม่ใช่จังหวัดฟุกุโอกะประเทศญี่ปุ่น ใน อี พี ที่สองนี้บิวขอพาเพื่อนๆไปเที่ยวเมืองเล็กๆที่สุดแสนจะสวยงามดั่งเทพนิยายที่มีชื่อว่ายูฟูอิน ในจังหวัดโออิตะ และไปสักการะไหว้ขอพรกันต่อที่ศาลเจ้าดาไซฟุ ศาลเจ้าที่มีความสำคัญในการขอพรด้านการเรียน เพื่อนๆทราบไหมครับว่าเกาะคิวชูมีความหมายแปลว่าเก้า เก้าจังหวัดที่รวมตัวกันเป็นเกาะคิวชูขึ้นมา แต่ที่จริงแล้วเกาะคิวชูมีอยู่เพียงเจ็ดจังหวัด และหนึ่งในเจ็ดจังหวัดที่เราจะพาท่านผู้ชมวันนี้มาเที่ยวกันนั่นก็คือจังหวัดโออิตะ จังหวัดขนาดเล็กจิ๋วแต่แจ๋วที่เต็มไปด้วยธรรมชาติ และจุดไฮไลท์สำคัญมากมาย ในวันนี้เราจะพาไปคือเมืองยูฟูอิน หมู่บ้านยูฟูอินตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของหมู่เกาะคิวชู จังหวัดโออิตะ การเดินทางจากฮากาตะ station มายังเมืองยูฟูอินใช้เวลาประมาณชั่วโมง สามสิบห้า นาทีระยะเวลาโดยประมาณจากการเดินจากสถานีรถไฟยูฟูอินไปยังทะเลสาบคิรินใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาที สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่หมู่บ้านยูฟูอินนะครับ ข้างหลังที่เราเห็นนี้คือทะเลสาบคิรินนะครับ ความสวยงามที่นี่บรรเจิดจริงๆครับ สวยจริงๆครับทุกคนครับ มาดูกันครับ คำว่าทะเลสาบคิรินในภาษาญี่ปุ่นมีความหมายว่าเกร็ดปลาทองคำทะเลสาบคิรินนี้กำเนิดจากบ่อน้ำพุร้อนจำนวนหลายๆบ่อและไหลมารวมตัวกันที่ทะเลสาบนี้จึงเรียกว่าทะเลสาบคิริน ด้วยสาเหตุนี้ในทุกๆเช้าจะมีหมอกบางๆปกคลุมหน้าผิวน้ำเอาไว้เหมือนเกล็ดปลาที่สะท้อนผิวน้ำทำให้ทะเลสาบนี้เรียกว่าทะเลสาบเกล็ดปลาทองคำ ทะเลสาบคิรินถือเป็นหนึ่งทะเลสาบที่มีทัศนียภาพรอบๆที่สวยงามและเป็นธรรมชาติ ซึ่งมีบรรยากาศที่สวยงามเหมาะแก่การเดินเล่นถ่ายรูป อีกทั้งยังมีหิมะตกโปรยปลายลงมาทำให้เป็นวิวที่สวยงามยิ่งนัก ระหว่างทางเดินไปยังฟลอร่าวิลเลจซึ่งเป็นจุดหมายถัดไปนั้นสองข้างทางเต็มไปด้วยวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม ซึ่งเหมาะกับการถ่ายรูป โดยเราจะใช้เวลาการเดินประมาณ หก นาที ผมมั่นใจได้เลยว่าในช่วงเวลาการเดิน หก นาที เพื่อไปยังฟลอร่าวิลเลจนี้ คุณจะมีมุมเซลฟี่ มุมถ่ายรูป และวิวที่สวยงามประทับใจอย่างแน่นอนครับ เมืองยูฟูอิน ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวฮอตฮิตติดลมบน จนกลายเป็นกระแสและเป็นแลนด์มาร์คของคิวชู ใครไปใครมาจะต้องแวะและปักหมุดที่นี่ให้ได้ โดยเฉพาะหมู่บ้านยูฟูอินฟลอร่าวิลเลจแห่งนี้ เป็นหมู่บ้านขนาดเล็กจำลองสไตล์ยุโรป มีกลิ่นอายยุโรปโบราณ บ้านอิฐขนาดเล็กที่แสนน่ารัก อยู่บนถนนสายเล็กๆ ประดับประดาไปด้วยดอกไม้นานาชนิด เหมาะสุดๆเลยครับสำหรับผู้ที่ชอบชิล สายเซลฟี่ ลงโซเชียล ที่นี่รับประกันเลยครับ มีมุมถ่ายรูปเป็นร้อยมุม มาได้เลยนะครับ ห้ามพลาดเด็ดขาดหมู่บ้านฟลอร่าวิลเลจแห่งนี้ ทุกๆคนจะชอบภาพตัวอย่างมีโชว์ ดูกันได้เลยครับ เพียบ recommend จัดไปหลังจากที่เราเต็มที่กับการเซลฟี่ที่ Flora Village แล้วนะครับ เดินเลยมาอีกสักนิดนึงจะเป็นถนนคนเดินเรียกว่า Yunosubo Street เป็นถนนคนเดินที่มีวิวภูเขาอยู่ด้านหน้า สองข้างทางเป็นร้านอาหารเล็กๆ แนวคาเฟ่ชิคๆ เราสามารถชิมร้านนั้นร้านนี้ร้านนี้ร้านนั้นตลอดสองข้างทางเลยนะครับ วิวก็สวยบรรยากาศก็ดี แนะนำจริงๆครับเพื่อนๆ อย่าพลาดถนนเส้นนี้ได้ทั้งวิว ได้ทั้งอิ่ม ได้ทั้งอร่อย เพลินมากๆนะครับ และสายของกินห้ามพลาดครับ ร้านนี้ recommend เลย ร้านขนมปังแกงกะหรี่ อร่อยเหาะเด็ดสุด แนะนำ อร่อยไหมครับ
ร้อนเกิน
ร้อนเกินหนอ อันนี้คือคอร์เกตนะครับไส้แกงกะหรี่นะครับ ที่ร้านนี้นะครับ ยู ทู โบดู น่าจะใช่นะ น่าจะใช่นะ
แกงกะหรี่ ทำไมไม่ทางไหน
อือหือ อากาศเย็นๆนะครับร้อนๆอร่อยมาก ต้องลองนะครับอร่อย อือหือ ดูข้าวดูใต้นะเยิ้ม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  ถ้าใครมาที่ยูฟูอินนะครับ มาถนนสายคนเดินนะครับ โอ้โห ของกินเพียบเลย มากันนะครับ
นิดหน่อย
อร่อย และร้านนี้ก็เป็นอีกร้านที่เราเดินผ่านและสังเกตเห็นนะครับ เห็ดย่างมัตสึทาเกะหัวใหญ่ๆ กลิ่นหอมมากเลยนะครับ เราสั่งคุณลุงไปสองแบบ ย่างชีสกับย่างเนย ใส่ซอส โอ้โห อร่อยห่อเชียวครับ ไม่เคยกินเห็ดอร่อยแบบนี้มาก่อนนะครับ ต้องลองนะครับ จัดเลยนะครับ ห้ามพลาดเด็ดขาด ไม่เชื่อถือว่าพลาด ไม่ลองถือว่าผิด ไอ้ยะ จัดไปครับ และนี่ก็เป็นบรรยากาศทั้งหมดของ ยูโฟอิน นะครับ เพื่อนๆมาเช็คอินมาตำกันได้เลยนะครับ และจุดมุ่งหมายถัดไปของเรา เรากำลังจะไปที่ศาลเจ้าดาไซฟุ เทพเจ้าด้านขอพรด้านการเรียนนะครับ จุดสำคัญไฮไลท์ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ เราใช้เวลาในการเดินทางจากยูฟูอินมายังศาลเจ้าดาไซฟุประมาณหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีนะครับ เทพเจ้าที่สถิตอยู่ในศาลเจ้าดาไซฟุคือท่านมิจิซาเนะ อดีตเป็นนักการเมืองนักวิชาการและโดดเด่นทางด้านการศึกษาที่เก่งกว่าคนในวัยเดียวกันเป็นขั้นอัจฉริยะ มีผลงานโดดเด่นในช่วงคริสตศักราชที่ แปดร้อยถึงเก้าร้อย แต่ด้วยโดนการใส่ร้ายป้ายสีความผิดที่ไม่ได้ก่อ จึงโดนเนรเทศจากเกียวโตมายังดาไซฟุ และมาจบชีวิตลงที่นี่ หลังจากท่านเสียชีวิตไปแล้ว ท่านมิจิซาเนะจึงได้รับการยกย่องให้เป็นเทพเจ้าแห่งการศึกษา จนถึงปัจจุบันมีคนญี่ปุ่นนับถือท่านเป็นอย่างมาก และจุดต่อไปที่เราจะพามาชมกันนะครับ ทางด้านซ้ายมือของทุกๆท่านตรงนี้จะเป็นสะพานนะครับ อดีต ปัจจุบันและอนาคตนะครับ ส่วนส่วนขวามือของท่านผู้ชมนี้จะเป็นวัวนะครับ วัวศักดิ์สิทธิ์ในการลูบขอพรการเรียนนะครับ จะเห็นได้ว่าคิวยาวมากนะครับ อันนี้คือตัว original ที่สุดนะครับ ที่คนเข้ามาต่อคิวกัน นี่นะครับ เด็กๆก็มาถ่ายรูปขอพรวัวกันนะครับ ให้เรียนเก่งประสบผลสำเร็จนะครับ สอบได้คะแนนดีๆกันนะครับ ส่วนสะพานด้านซ้ายมือของท่านผู้ชมนี้นะครับ จะเป็นสะพานอดีต ปัจจุบันและอนาคต ข้อแนะนำนะครับ ในเรื่องอดีตเวลาข้ามไปอย่ามองย้อนกลับ ปัจจุบันเดินยังไงก็ได้ให้ราบรื่นเรียบร้อยแล้วมองไปข้างหน้า ส่วนอนาคตเดินให้ระวังอย่าให้สะดุดนะครับ และเดินข้ามไปเลย เพื่อทุกอย่างจะได้ราบรื่นอนาคตจะได้สดใสนะครับ ไม่มองย้อนกลับ ไม่สะดุดหกล้มทั้งสิ้นนะครับไปเดี๋ยวเราไปเดินดูกัน ข้อแนะนำนะครับ การเดินผ่านเสาโทริทุกครั้ง ต้องคำนับหนึ่งทีแล้วเดินผ่านนะครับ แบบนี้นะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปข้ามสะพานกันครับ สะพานที่เห็นอยู่ปัจจุบันนี้คือสะพานอดีตนะครับ เรากำลังข้ามผ่านอดีต ชำระอดีต ก้าวผ่านอดีตไปสู่ปัจจุบัน มองไปข้างหน้า วิวสวยงาม ต้นไม้เขียวขจีนะครับ เสียดายครับ อุณหภูมิเย็นไปนิดนึง หนาวมือแข็งเลยครับ แต่วิวทิวทัศน์ที่วัดดาไซฟุที่นี่ถือว่าสวยงามมากนะครับ สีสัน colorful เหมาะกับการถ่ายรูปมากๆเลยครับ สวยทุกมุม สะพานที่เพื่อนๆเห็นอยู่ข้างหน้านี้จะเป็นสะพานปัจจุบันนะครับ เรากำลังข้ามสะพานปัจจุบันกัน เดินให้ตรงมองไปข้างหน้า อย่าให้สะดุด อย่าให้หกล้มนะครับ เพื่อทุกสิ่งทุกอย่างจะได้ดีและราบรื่น อันนี้สะพานสุดท้ายแล้วครับ เป็นสะพานอนาคต เราจะได้ข้ามผ่านไปยังอนาคตที่สดใส สวยงาม ไม่สะดุด ไม่หกล้ม ราบรื่น เรียบร้อย smooth ที่สุด บรรยากาศน้ำใสนะครับ มีปลาด้วยนะ เป็นปลาคราฟ วันนี้คนเยอะนะครับ คนมาสักการะวัดนี้เป็นจำนวนมาก และวัวที่อยู่ในวัดนี้ไม่ใช่ตัว original ตัวเดียวนะครับ ที่ตั้งอยู่ด้านหน้า ทั้งหมดในวัดนี้มี สิบเอ็ด ตัว เพื่อนๆลองมาหากันนะครับ ว่าอยู่ตรงจุดไหนกันแล้วบ้าง ข้างหน้าเป็นเสาโทริอิ ต้นสุดท้ายก่อนเข้าถึงตัวอาคารหลักในการสักการะนะครับ แจ้งอีกครั้งนะครับ เวลาผ่านเสาโทริอิต้องคำนับหนึ่งทีก่อนเดินผ่านนะครับ และหลังจากที่เราเดินข้ามสะพานอดีตปัจจุบันอนาคตมานะครับ บริเวณต่อไปคือบริเวณตัวอาคารหลักของศาลเจ้าแห่งนี้นะครับ ทางด้านซ้ายมือของท่านผู้ชมไปเดี๋ยวเราเดินไปดูกันครับหลังจากที่เราสักการะบูชาขอพรที่ตัวอาคารหลักเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เราเดินวนออกทางประตูซ้ายนะครับ ไม่ย้อนกลับประตูเดิม ไม่เดินข้ามสะพานกลับไปอีกทีนะครับ เพราะเราเดินข้ามผ่านมาหมดแล้ว เราจะไม่ย้อนหลังกลับไปนะครับ แล้วก็จะวนกลับมายังจุดเดิมที่เราก่อนข้ามสะพานได้มีทางเชื่อมอยู่นะครับ วิวทิวทัศน์สองข้างทาง สวยงามมากๆเลยครับ เหมือนปลูกต้นไม้เพื่อให้เราถ่ายรูป สวยจริงๆครับ หลังจากนี้เราจะพาเพื่อนๆไปชิมกันแล้วนะครับ อะไรดีอะไรเด็ด ร้านแรกที่เราจะไปคือร้านโมจิยอดนิยมยอดฮิตแสนอร่อยของที่นี่ ありがとうนะครับว่าโมจิไส้ถั่วแดงที่ขึ้นชื่อลือชาจะอร่อยแค่ไหนนะครับ โอ้ยแป้งข้างนอกกรอบๆนะโอ้โหดูไส้ดูไส้ โอ้ยน่ากินมากเลยอ่ะ โอ้โห อือหือ อร่อยอ่ะอร่อยมากๆเลย กรอบก็อุ้มหน่อยนุ่ม อร่อยมากินกันเถอะบ๊ายบาย และร้านถัดไปติดๆกันเลยครับ เป็นร้านไอติม soft serve นะครับรสชาเขียว recommend ครับ อร่อยจริงๆ ดูลูกผมสิ กินไม่แบ่งใครเลย ว้า อดเลยเรา ร้านต่อมาที่นำเสนอนะครับ เป็นร้านซาลาเปาสามชั้น มันคือซาลาเปายัดไส้หมูสามชั้น นุ่มๆ เปื่อยๆ ยุ่ยๆ อร่อยเลยครับ ตอนนี้อยู่ในมือลูกผม หมดเกลี้ยงเลยครับ อร่อยจริงๆครับ ต้องมาลองกันนะครับ และร้านติดๆกันเลยครับ เป็นร้านขายเซนเบ้นะครับ เป็นขนมปังกรอบเซนเบ้ ยอดฮิตนะครับ ร้านนี้คนต่อคิวเยอะด้วย ผมก็เลยมาต่อคิวซื้อไปสองชิ้น ไม่รู้เหมือนกันว่าซื้อถูกซื้อผิดจิ้มจิ้มไป เดี๋ยวมาลองทานกันนะครับ คิวเยอะเลยนะครับ น่าจะอร่อยแหละ ลองกัดไปคำแรก อื้อหือแข็งพอสมควรนะครับ เอาจริงๆ แข็งกว่าคอนเน่บ้านเราเยอะ แต่รสชาติก็กรอบๆ เค็มๆนะครับ เป็นขนมทานเล่นได้นะครับ เล่นจริงๆนะ ไม่ใช่ทานจริงจัง และร้านติดกันเลยครับ ฝั่งตรงข้าม ไส้กรอกฮอทดอก มาม่าคิทเช่น เห็นรูปแล้วอดใจไม่ไหวจริงๆครับ เลยสั่งไปชิ้นหนึ่งเป็นรสชีส เบลเริ่มเบอร์เทิมเลยครับ นึกว่าจะทานเล่นๆ จริงจังซะแล้วครับ กินไม่หมดหาที่ทิ้งไม่ได้นะนะครับ ญี่ปุ่นเป็นเมืองสะอาด หาที่ทิ้งขยะไม่เจอเลยนะครับ ต้องทิ้งที่ร้าน กินหน้าร้านแล้วคืนที่ร้านนะครับ เป็นมารยาทคนญี่ปุ่นเขาอ่า ลูกชายกินหน่อยแล้ว ถือว่าร้านนี้ใช้ได้นะครับ อร่อยดี มาตามกันได้นะครับ ผมแนะนำอิ่มด้วย ใหญ่ด้วย เยอะด้วย ไม่แพงครับ และตอนนี้เราอยู่ที่อิจิรันราเมงสาขาดาไซฟุนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าเป็นอย่างไรบ้าง สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ด้านหลังนี้คือร้านอิจิรันราเมงหรือเรียกว่าราเมงข้อสอบนะครับ เป็นสาขาอีกสาขาหนึ่งในฟุกุโอกะนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ศาลเจ้าดาไซฟุ อันนี้คือสาขาดาไซฟุนะครับ ดูความฮอตฮิตของคนที่นี่นะครับ คิวยาวมากเลยครับ จากการประมาณการและชั่วโมงหนึ่งผมคงไม่ได้ทานแน่ๆเลย เอาว่าเดี๋ยวร้านนี้เราก็ไปเก็บตกกันในตัวเมืองดีกว่านะครับ ที่เทนจินจะมีสาขาอีกเยอะเลยครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่นั่นนะครับ สุดท้ายผมก็ไม่ได้กินอิชิรันราเมงนะครับ เปลี่ยนไปกินชินชินราเมงแทน เดี๋ยวไปดูนะครับว่าอร่อยแค่ไหน อ่าตอนนี้อยู่ร้านชินชินราเมงนะครับ มากินราเมงเนาะราเมงน่ากินมาก แต่เบียร์มาแล้วครับ เบียร์มาแล้ว ร้านนี้เป็นร้านราเมงนะครับ ราเมงชินชินราเมง ร้านชื่อดังของที่นี่เหมือนกันนะ อิจิรันถือว่าดังแล้ว ชินชินก็ไม่ธรรมดานะครับ โอเค อันนี้คือเซตเมนูที่สั่งไปนะครับ เดี๋ยวมาดูของจริงกันนะครับว่าจะอร่อยแค่ไหนเนาะนี่ก็มีที่นี่ก็มีเมนูมากมายนะ หลากหลายเลย แต่ชื่อดังของเขาคือราเมงเนาะซุปกระดูก อือหือน่ากินสุดๆเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าจะน่ากินกันแค่ไหนเนาะโอ้โห ชามเบ้อเริ่มเลยครับ อาหารที่สั่งมาในเซตของเรานั้นจะมีเกี๊ยวซ่า ราเมนซุปกระดูก แล้วก็น้ำอีกหนึ่งแก้วนะครับถือว่าดี ถือว่าโดน ชินชินราเมง เยี่ยมมากแหมบอกไม่ได้เลย อร่อย อร่อยจริง น้ำซุปดีมาก ขอตัวไปกินก่อนนะครับ ไม่ไหวแล้ว ขอบคุณครับ และก็เสร็จสิ้นนะครับ การกินราเมงที่ร้านชินชินราเมงสาขาปาโก้นะครับ โอ้โห อร่อยจริงครับ ไม่เหลือเลย ไม่เหลือเลย พูดเลยทีเดียวว่า โบเบ๋โบเบ๋อร่อยมาก อร่อยจริง แนะนำให้ลอง อร่อยจริง อิชิรันราเมงถือว่าอร่อยนะ แต่ร้านนี้ผมว่าเยี่ยม แนะนำนะครับ มาทานกัน ด้านหลังเรานี้คือร้านชินชินราเมนสาขาพาโก้นะครับ ติดกับอ่าเทนจิน station นะครับ อร่อยจริงครับ เป็นร้านที่อร่อยมาก ผมลองแล้ว แนะนำนะครับ อีกร้านหนึ่งเด็ด ไป ยังไม่หยุดนะครับ เรามาต่อกันอีกร้าน เป็นร้านซูชิด้งนะครับ เป็นร้านข้าวด้งหน้าปลาดิบ แล้วก็มีซูชิด้วย กินไม่ไหวเลยครับ แน่นตับ จัดหนักจัดเต็มกันเลย ว้าว คืนนี้หลับสบายครับ ยังไปกันต่อนะครับ อันนี้เป็นภาพของที่เราซื้อจากซูเปอร์มาร์เก็ตใกล้ๆกับโรงแรมของเรา มาทานกันต่อที่ล็อบบี้โรงแรมนะครับ เวลาสามทุ่มกว่าแล้วตอนนี้ ก็ยังทานกันต่อนะครับ คืนนี้น่าจะอีกยาวไกลนะครับ และนี่ก็คือภาพบรรยากาศของการท่องเที่ยวของเราในวันนี้ทั้งหมดนะครับ ฝากเพื่อนๆติดตามเราใน อี พี หน้านะครับ จะเป็น อี พี ที่สำคัญ เราจะไปปราสาทคุมาโมโตะไปตามล่ากันดั้มที่ลาลาพอร์ตกันนะครับ แล้วเจอกันใน อี พี ถัดไป ขอบคุณครับ ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Billtogether ด้วยนะครับ